สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็มาดูดวงทุกคนเหมือนเดิมแล้วณบัดนี้
แล้วอาจารย์ท๊อปล่ะ
<laughs> อาจารย์น้องเป็นผู้ดูแลรายการ เร็ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
ชมรมใช่ไหม
ใช่ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะมาเข้ามากันได้นะขอรับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน ตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการที่มีท่านอาจารย์โอ และผมดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ มาครับเข้ามากันได้ นะแชร์ไปหลายกลุ่มเลยนะครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
ค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
นะ เข้ามากันได้นะขอรับ นะกดแชร์ออกไปครับนะกดแชร์ แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามนะครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ เล่ นะเดี๋ยวรออาจารย์โอแชร์ออกก่อน เมื่ออาจารย์โอแชร์ออกแล้ว
บอกไปเลยบอกไปเลยทำยังไงกฎกติกาคะ
กดแชร์ออกไปเซ่
เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยแชร์ เอ่อ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่น คำถาม นะกดแชร์ออกไปนะครับเดี๋ยว
ค่ะ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามปิดให้สนิท
ชื่อเล่น คำถาม ขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะ ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อคำว่าผู้แชร์นี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแชร์จริงนะครับนะ อืม
แชร์สาธารณะด้วยนะคะ
ไม่ใช่แปะมือมานะครับนะทักมาไม่ใช่ครับแชร์ก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ กดแชร์ก่อนครับ มาสองคนแล้วนะครับนะขอรับทราบครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพอได้อาจารย์โอ้เดี๋ยวโดนไอ้นี่บล็อกเปล่าประโยชน์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ
เอามา อาจารย์โอจะอ่านข้อความแล้ว
เอมี่จะสมหวังกับคนที่ชอบไหมคะ แชร์แล้วเอมี่จะสมหวังกับคนที่ชอบไหมคะ
เขาไม่แสดงออกอ่ะผมบอกแค่นี้นะ นะยังนะครับนะคือยังไม่แสดงออกต่อกันนะภายสามวันนี้ครับ
คือคือฝ่ายชายเขาทื่อมากเลยค่ะแบบว่า ไม่โรแมนติกไม่สวีทไม่อะไรขึม ทื่อ ซื่อบื้อไงไม่รู้แบบว่า ไม่อ่อนโยนเลยไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือไม่รับรู้ความรู้สึกเราเลย
เขาไม่แสดงออกเอาแค่นี้นะนะจะชัดนะเออ
อะไรอย่างเงี้ย คุณมุกแฟนที่อยู่ด้วยเขาคิดยังไงกับหนูคะเขายังรักหนูอยู่ไหมคะ
เอาเป็นว่าเขายังรู้สึกดีกับเราไหมแค่นี้นะก็ยังรู้สึกดีอยู่นะยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่เอาแค่นี้เราว่าตรงๆนะ
รักค่ะรัก
อืม อืม
แชร์แล้วยังไม่ได้แชร์ค่ะคุณ
ยังไม่ได้แชร์ครับผมนะ
คุณนุชกรนะคะ ขอให้มีคำว่าผู้แชร์เหมือนคนอื่นนะคะจะตอบให้นะคะ เขาบอกว่าโชคลาภวันนี้ค่ะหวยฝรั่งเศสจะได้รางวัลใหญ่ไหมคะ
คือต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนครับ
รับชมจากฝรั่งเศสค่ะ
คือจากไหนก็ช่างครับนะขอขอให้มีผู้แชร์ครับเพราะผมแชร์ไม่ได้
อืม
นะ
อืม
ถ้าผมแชร์ได้ผมคงไม่ต้องมาขอให้แชร์กันเอาพูดตรงๆนะจะรับชมจากไหนก็ช่างนะครับนะขอแล้วครับนะช่วยแชร์ให้ด้วย
มีกฎเหมือนกันมันมีกฎเหมือนกันทั่วโลกนะคะ
อืม
ออนไลน์มา คุณโยค่ะย่างยี่สิบหกความรักจะได้เจอคนใหม่หรือคนเก่าที่นอกใจจะกลับมาอันนี้มันสองคำถามอะค่ะ
เอาเอาเป็นว่าตั้งคำถามเดียวครับขอผู้
เอาคำถามเดียวเอาคำถามเดียว
ขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ
นะคุณคุณนะ
จะดูจากไหนก็ช่างนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์ให้ตอบนะครับ
อาจารย์เขาบอกไปหมดแล้วค่ะ
เอาคำถามเดียวครับเอาชัดๆครับผมคือคุณอย่าถามมั่วครับขอแค่คำถามเดียวชัดๆนะ เพราะผมถ้าผมกดแชร์ได้ผมคงไม่มาขอแล้วครับนะแค่ขอแชร์นี่เป็นเรื่องยากก็ไม่เอาด้วยแล้วครับนะอืม
โอ้มีความรู้สึกว่ายิ่งโอ้อายุมากขึ้นโอ้ยิ่งเหมือนแม่โอ้ขึ้นมาทุกที
อืม
จริงๆมันเหมือนมาตั้งแต่ ตั้งนานแล้วนะ
อืม ขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับและตั้งใจถามครับเอาคำถามเดียวครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ เพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ พอแล้วจะท็อป เราก็แชร์คำว่านะคะ แชร์อ่าพิมพ์คำว่าค่ะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อืม
พอแล้ว คือคุณโยถามคำถามเดียวนะคะ
ตั้งคำถามเดียวพอครับ อย่าตั้งมั่วครับตั้งแบบ
ไม่ใช่มั่วหรอก คือถามมาสองคำถามก็เราเปิดไพ่ใบเดียว
อืมถามโยนไปข้างหน้าแล้วถามโยนถอยมาข้างหลังมัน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 ตอบไม่ได้ครับเอาง่ายๆเอามา
อ่ะชื่อโสอายุสามสิบเอ็ดปี ความรักโสดจะเจอคนจริงใจถูกใจหรือเนื้อคู่ไหมคะปีหน้า
คือเราดูแค่
ดูสามวัน
สามวันครับเอาดูว่าสามวันนี้ว่าจะเจอไหม
ดูสามวันนี้จะเจอไหม
ยังไม่เจอครับนั่งอยู่เดียวก่อนครับ
เอ้ยเฮ้ย
อะไรอาจารย์โอ
เขาเป็นพระราชินีนะ เขามีนะ
ปล่อยเขาเออเขามีก็ว่ามีอ่ะมีอาจารย์โอว่ามีอ่ะอาจารย์โอว่ามีไปนะ
ก็เป็นพระราชินีไง
อืมแต่ผมนั่งคนเดียวไงผมนับจากการนั่งคนเดียว
แล้วมันอ่อนบอกเราคน
อืม ผมนับจากการนั่งคนเดียวนะเออ เอามาครับกดแชร์ออกไปนะแล้วผมดูแค่สามวันนี้นะครับผมไม่ได้ดูถึงปีหน้า นะดูแค่สามวัน นะมาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อจะถามจากที่ไหนก็ตามจะอยู่ไม่ว่าจะเป็นนอกโลกดาวอังคารดาวจันทร์นะที่ไหนว่าหรูสุดท้ายก็ไม่ตอบทั้งนั้นครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวนะเกี่ยวก็คือกดก็คือกดแชร์นะ
ท็อปมองเสื้อโอแล้วมันงงอะ
ไม่งงหรอกท่านอาจารย์โอไปมองเองนะไปดักมองเองเอาละนะติดต่อนะครับดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพนะครับนะข้ามประเทศนะครับนะราคาถูกๆดีๆครับเพียง สามพันห้าร้อย นะครับนะแล้วก็ สองพัน นะสำหรับในประเทศไทยถูกๆดีๆครับไพ่เทพพลังจิตเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะณเวลานี้นะครับนะติดต่อดูดวงได้ที่
เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ะ
อืม
ติดต่อดูดวงได้ที่นะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง นะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมตามนี้ครับนะ นะตามนี้ครับ ไปแล้วนะ
เอาไม่อ่านล่ะ
อ่านอะไรล่ะก็หมดเวลาแล้วนะไปแล้วครับอืม